แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมาย เธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน มันมากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน ที่ตื่นเช้ามาแล้วเจอคือความง่ายๆว่า morning แค่นั้นน่ะไม่ดีทั้งวันแต่เธอก็คงไม่รู้ดี
จะบอกได้ไหมอะหรือว่าไม่บอกก็ดีนะเพราะเดี๋ยวเธอจะรู้หมดว่าทุกอย่างที่เธอทำมันน่ารักอะ You got me bad bad ก็แบบว่า get love back ความรู้สึกมัน over
มี wristband นะคะ จะไปถ่ายรูป photo group กับน้องนะคะ
บางคนเขาคิดคำพูดไปแต่เราไม่ได้คิด
feeling เป็นไงตอนน้องมองตา
เขิน
แม่น้องมองทุกคนเลยอะน่ารักอะ